อัยการพิเศษแนะ DSI ออกหมายเรียกดีเจแมนและใบเตย สอบสวนดำเนินคดีแชร์ลูกโซ่ Forex วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นายประยุทธ์เพชรคุณ รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด กล่าวถึงคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ 4 มีคำสั่งฟ้อง นายกิติเชษฐ์ชัยเดช หรือชื่อเดิม นายสรายุทธชัยเดช พี่ชายของพิงกี้สาวิกา กับพวกรวม 19 คน ในความผิดฐานโดยทุจริตโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน และร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง ซึ่งมีนางสาวสาวิกาหรือพิงกี้ชัยเดชนักแสดงชื่อดังเป็นจำเลยที่ 2 และมารดา นางสริญญาชัยเดชเป็นจำเลยที่ 3 คดีแชร์ Forex พนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องทั้งหมด 3 สำนวน สำนวนคดีแรก 1853/64 มีนายอภิรักษ์โกธิ กับพวกรวม 4 คน ในความผิดพรบคอม และพรกร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงประชาชนคดีที่ 2 ฟ้องนายสุพิญโยมีสมปราดอีกสำนวน โดย 2 สำนวนแรกมีผู้ต้องหาร่วมกัน 5 คน ซึ่ง 2 สำนวนนี้ศาลสั่งร่วมพิจารณาเป็นคดีเดียวกัน และนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ 29 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกาจนกระทั่งเมื่อวานนี้มีการยื่นฟ้องนายสรายุทธชัยเดชพี่ชายของพิงกี้สาวิกา กับพวกรวม 19 คน ซึ่งศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งหมด รวมทั้งนางสาวสาวิกา ดาราสาวอีกด้วย สรุปแล้วทั้ง 3 สำนวน รวมกันทั้งหมดมีจำเลย 24 คน โดยในคำสั่งของพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ 4 ยังแนะนำให้ดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะเป็นผู้ร่วมกระทำผิด และจะอยู่ในฐานที่เป็นผู้ต้องหาอีก 16 คน ซึ่ง 2 ใน 16 คนนี้มีคนในวงการบันเทิง คือนายพัฒนพลมินทขินสกุลเดิมกุญชรณอยุธยา หรือดีเจแมน นางสาวสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตยอาร์สยาม ซึ่งจากการประสานงานระหว่างพนักงานอัยการและ DSI ทราบว่าอยู่ในระหว่างดำเนินการในการดำเนินคดีทั้ง 16 คนตามที่อัยการแนะนำไป เรียกว่าเป็นคดีใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ